ก็จะเอาอันนี้เหรอ
วันนี้เตรียมพร้อมจะไป ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ นี่แต่งตัวสวยหล่อเตรียมไปฉีดวัคซีนแล้วค่ะ หนูอายุครบ10 เดือนแล้วค่ะ10 เดือนกว่าแล้วนะคะ รอนะคะ รอกำลังจะรอออกจากบ้านนะคะ ทานข้าวเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไปแล้วขึ้นรถเรียบร้อยนั่งคาร์ซีทเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวพร้อมออกไปโรงพยาบาลแล้ว เจวาพร้อมไหมวันนี้ฉีดยานะลูก ฉีดวัคซีนนะลูก เจวิน โอเค พร้อมแล้วออกเดินทางไปโรงพยาบาล วันนี้หนูอายุครบ10 เดือนกับอีกกี่วันนะ วันนี้วันที่21 20ใช่ไหมพ่อ 20 ก็คืออายุ10 เดือนกับอีก5 วันนะคะ ก็คุณหมอนัดฉีดวัคซีน ออกเดินทางเรียบร้อยใครง่วงก็นอนได้เหมือนเดิมเลยนะลูกนะ แม่ดูสิว่าคุณหมอนัดสองวันนี้มี คุณหมอนัดสองคน ไข้หวัดใหญ่นะคะ รอบที่1วันนี้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่รอบที่1พร้อมไหมเอ่ยวันนี้จะมีคนร้องไห้ไหม ง่วงนอนแล้วใช่ไหม ง่วงนอนแล้วนอนได้เลยลูกนอนได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ นอนได้เลยแม่ไม่ว่าค่ะ เจวินง่วงเต็มที่แล้ว เราตื่นเตรียมตัวกันนะคะ ตั้งแต่แม่ตื่นตี 5เตรียมอาหารป้อนข้าว เจวินตื่น6 โมง เจวาตื่น7 โมง กว่าจะได้ออกจากบ้าน8:20นะคะ อาบน้ำทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ดูแลสโลสเล นอนได้เลยค่ะ ระหว่างนั่งรถไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตพัฒนาการกันดีกว่าว่าน้องอายุ 10 เดือนนะคะ ย่างเข้าเดือนที่ 11 เนี่ย ควรจะมีพัฒนาการอะไรบ้างนะคะ ก็คือดูหน้าไปด้วยกันละกัน ก็คืออายุ 10 เดือนเขาบอกว่าสามารถเกาะยืนเดินและปีนขึ้นลงเก้าอี้ได้นะคะ อันนี้เรายังไม่เคยลองนะคะ ว่าให้น้องแบบปีนเก้าอี้อะไรขนาดนั้นนะคะ เราก็ให้น้องเล่นอยู่ในคอกสามารถใช้มือข้างหนึ่งถือของส่วนอีกข้างหนึ่งทำอย่างอื่นไปพร้อมกันได้นะคะ ก็อันนี้น้อง สามารถถือของสองอย่างสองมือแล้วก็ทำ อะไรต่างๆได้แล้วนะคะ ส่วนทางด้านอารมณ์เขาบอกว่ากังวลกับการยอมรับและไม่ยอมรับของคนอื่น ก็คนแปลกหน้าเนี่ยเขาก็จะคิดนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบไปให้คนอื่นอุ้มซะทีเดียวนะคะ เลียนแบบสีหน้าท่าทางของคนใกล้ชิดตอนนี้เจวินเจวาเขาก็จะมีแบบการทำปากจู การทำหน้าทำตา อะไรต่างๆที่แบบตลกตลกขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าในมุมมองแม่ก็คือหน้าก็คือ ทำอะไรเลียนแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ภาษาเขาบอกว่าเลียนแบบเสียงที่ได้ยินและสนใจคำพูดที่ คล้ายๆกัน คือเรื่องเสียงเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเดือนนี้น้องอ่ะเริ่มพูดเช่นมามาปะปะ มาปะอะไรต่างๆ คือเริ่มไม่ได้แบบอีอาอย่างเดียว เริ่มมีแบบ พยัญชนะตัวอื่น มอมาบ้าง ปอปาบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะแบบพูดออกมานะคะ ก็จะแบบขำๆดีนะคะ ใช้ภาษากายมืดนิดนึงนะคะ ใช้ภาษากายแทนร้องไห้ เช่น แสดงสีหน้าให้รู้ว่าเจ็บหรือเสียใจ ก็จะมีแบบหน้าเศร้าบ้าง ยิ้มบ้าง ร้องไห้บ้าง อันนี้เป็นธรรมดานะคะ เชื่อมโยงคำพูดกับท่าทาง เช่น ไม่ พร้อมกับส่ายศีรษะ อันนี้ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นเรื่องของ น้องยังพูดคำว่าไม่ไม่ได้นะคะ ส่วนทางด้านสังคมสนใจความเคลื่อนไหวของวัตถุและ ผลที่เกิดจากการเคลื่อนไหวนั้นอันนี้แน่นอนนะคะ เวลาเล่นแบบรถอะไรอย่างเงี้ย รถที่มันไขลานวิ่งไปข้างหน้าได้เองเนี่ยมีความสนใจค่อนข้างสูง สนใจการกระทำของผู้ใหญ่มากขึ้นก็จะสังเกตนะคะ ว่าผู้ใหญ่ทำอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็น้องก็อาจจะแบบดูเลียนแบบนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าการกระตุ้นนะคะ ผ่านการเล่นทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าให้วางของไว้บนเก้าอี้ หรือโต๊ะเตี้ยๆที่แข็งแรงและมั่นคง เพื่อกระตุ้นให้ลูกฝึกเกาะ นะคะ ยืนและหยิบของที่วางอยู่อันนี้เราก็คือเอาของเนี่ยวางไว้ขอบเขาเรียกว่า ขอบคอกนะคะ แล้วน้องเขาก็ยืนหยิบนะคะ น้องเขาก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็บนโซฟาเนี่ยพนักโซฟาเนี่ยมันจะมีแบบรูๆที่สามารถแบบปีนขึ้นไปได้เนี่ยเจวินเนี่ยโอ้ปีนขึ้นอย่างไวเลยค่ะแข็งแรงมากๆเลยนะคะสองเขาบอกว่าจูงมือลูกเดินเล่นที่สนามอันนี้เราก็เริ่มแบบว่า จูงหยิบ แขนเขาแล้วให้เขายืนแล้วก็ทำท่าก้าวเดินอะไรเงี้ยก็มีทำบ้างนะคะ ชวนดูหนังสือภาพที่มีรูปภาพขนาดใหญ่สีสดใสพร้อมกับพูดชื่อของสิ่งนั้น อันนี้จริงๆอ่ะแม่สอนเขาแบบเรื่องอย่างเงี้ยนะคะ นานมากแล้ว มีรูปแบบแอปเปิลมีรูป อะไรต่างๆเนี่ยผลไม้ผักต่างๆ แล้วก็สอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาพให้เขาดูนะคะ นี่ก็จริงๆเริ่มมานานมากแล้ว แล้วก็บอกให้ชูของเล่น ให้ลูกยืดแขน ยืดตัวลุกขึ้นยืน อ๋อแบบว่า ทำให้มันสูงๆแล้วเขาก็แบบเอื้อมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีเล่นกับลูกบ้าง ต่อไม้บล็อกเป็น2ชั้นเพื่อให้ลูกเลียนแบบนะคะ อันนี้ก็มีการต่อนะคะ เป็นบล็อกยางนะคะ ขึ้นชั้นสูงๆ แต่ว่าเขายังต่อเองไม่ได้นะคะ ก็มีแต่มาช่วยทำลายให้มันบล็อกมันพังนะคะ ที่ต่อสูงขึ้น ก็10 เดือนแล้วพัฒนาการค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ มีทำท่าทางตลกตลกให้แม่ขำได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ความซนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทั้งสองคนเลย เพิ่มมากขึ้นทั้งสองคนเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเดินได้เนี่ยมี เขาเรียกว่างานเข้าแน่ๆนะคะ โอเค อันนี้ระหว่างทางไปโรงพยาบาลนะคะ อีกสักพักก็คงจะถึงแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศนะคะ ที่โรงพยาบาลมาฝากว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่วันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาล
อ่านมาว่าตัวโตก่อน กางแขนเลยครับ หัว เชิญนั่งเลยค่ะ เก่งจังเลยครับ
เท่าไหร่แล้ว หนักเท่าไหร่แล้วครับ
9.2 ครับคุณพ่ออุ้มมานอนวัดส่วนสูงนะ
9.2 ขึ้นไปขีดเดียว โอ้เก่งจังเลยเจ๊ว่าเก่งจังเลย
มีสามล้าน2,048 รอชั่งน้ำหนักก่อนนะ
<laughs> คุ้นเคยกัน วันนี้เจวาพบคุณหมอสองท่านนะคะ เรื่องแรกคุณเจวาเนี่ยก็พบเรื่องเต้านมแม่ก็กังวลนิดนึงว่าเขาเต้านมเขามันมีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เลยกังวลก็เลยมาพบคุณหมอเฉพาะด้าน แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไร มากนะคะ ก็คุณหมอบอกว่าเป็นได้นะคะ พบได้ แล้วก็ตอนนี้เราก็มารอฉีดวัคซีน ไข้หวัดใหญ่กันนะคะ เป็นคิวที่1เลย รอคุณหมออยู่ ก็ง่วงนอนสโลสเลมากตั้งแต่เช้ายังไม่ได้นอนกันเลย ทานนมหมดละนะคะ สงสัยหลับหลังจากฉีดวัคซีนแน่ๆเลย เจว่ากับแม่ ค่ะ ระหว่างรอฉีดวัคซีนก็ยังสดใสสดชื่นไม่ร้องไห้เลย ตอนฉีดวัคซีนคุณหมอไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะแม่อยากถ่ายตอนน้องร้องไห้จริงๆเลย เล่นค่ะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด พี่ป้าจ๋า พี่ป้าจ๋า เอ๊ะเดี๋ยวจะมีคนร้องไห้ไหมนะ เดี๋ยวมีคนร้องไห้ไหมนะตั้งแต่8 โมงตั้งแต่เช้ายังไม่นอนกันเลย เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน ไม่เจ็บแล้วเจ็บตรงไหนล่ะ <laughs> เจ็บตรงไหน ไหนคนนี้เจ็บเปล่า เจ็บเหมือนกันเหรอเจ็บเหมือนกันเหรอ โอ้เจ็บเหมือนกันเลยเหรอ ไม่ร้องไม่ร้องเนี่ยเจ็บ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  โอ้หายแล้วลูกหายแล้ว ตั้งแต่เช้านะคะธรรมดาเขาจะนอน รอบแรกที่ 8:30 แม่ก็จะเริ่มงานพอดีนะคะ 8:15 8:30 ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงแล้วยังไม่ได้นอนเลยขึ้นรถปุ๊บได้แอร์เย็นๆปั๊บ เรียบร้อยเลยค่ะหลับสนิทเลยทั้งพี่ทั้งน้องเลย น้องก็หลับสนิทเลย น่าสงสารจริงๆเลย ง่วงก็ไม่ได้นอนเนาะมัวแต่ฉีดยานะคะ ก็ร้องไห้กันยกใหญ่เลยนะคะ เสียใจคุณหมอฉีดยา คุณพยาบาลฉีดยานะคะ รอบนี้เป็น วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็ฉีดกระตุ้นนะคะ ให้น้องมีภูมินะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรขึ้นมา ก็จะได้มีภูมิไว้จะได้เป็นไม่หนักนะคะ เขาก็ฉีดแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าคุณหมอก็นัดใหม่ นัดให้มาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อีกรอบเป็นรอบที่2นะคะ ห่างกัน1เดือน รอบนี้แม่ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ก็วุ่นๆนิดนึงนะคะ มากัน2คนแล้วก็น้องแฝด2คนถ่ายไปด้วยอุ้มไปด้วยเข็นไปด้วยนะคะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะคะ รอบหน้าแม่ก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูใหม่นะคะ รอบนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ